สวัสดีครับ กลับพบกับรายการ Notebook ไอ ที มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนผู้ชวนคุยแนะนำนะครับ เกี่ยวกับโน้ตบุ๊กหรือว่าสินค้า ไอ ที รุ่นใหม่ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายให้การใช้งานนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมเองเนี่ยอยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ เป็นสาย Multi-Mode ทู in วัน แบบพรีเมียมนะครับ ในรุ่น Lenovo Yoga เจ็ด ไอ ทู in วัน ถูกเนาะนะครับว่า เจ็ด ไอ อ่ะ ผมบอกว่า เจ็ด ใช่ไหม แต่พอมัน สอง สองใน หนึ่ง อ่ะ เป็น ทู in วัน อืม เซเว่น ไอ ทู in วัน แล้วกันนะครับ สเปคเป็น Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี Lunar Lake จอเป็น OLED สองจุดแปด เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ น้ำหนักเบา หนึ่งจุดสามแปด กิโลกรัม ราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กนะครับ สายพรีเมียมแบบ ทู in วัน ที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เรียกว่าใครกำลังมองหานะครับ โน้ตบุ๊กที่ราคาระดับ สี่หมื่น บาท ได้ความเหนือชั้นมากกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ผมว่ารุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะ หน้านี้เองเนี่ยผมอธิบายก่อน บางคนเห็นแล้ว ราคามัน สามหมื่นสองพัน ตัวเนี้ยมันจะเป็นราคา มันจะเป็นอีกแหล่งหนึ่ง ไม่ใช่หน้าร้านปกตินะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะมี Core Ultra ห้า ว่าเถอะ แต่รุ่นที่มีขายตามร้านเนี่ย หน้าร้านทั่วไปเนี่ย หรือว่าจาก อ่า เจ บี Advice Banana อะไรเงี้ยนะครับ จะเป็น Core Ultra เจ็ด Core Ultra ห้า เนี่ย เป็นการเนี่ยใช้เวลาส่งออกจากโรงงานที่จีนภายใน สอง สัปดาห์ มันจะเป็นอีก อีก channel หนึ่งของ Lenovo เขา แต่ว่าผมเปิดมาเนี่ย เป็นการให้เห็นถึงตัวฟีเจอร์ก่อนแล้วกัน ราคา สามสิบสอง เนี่ย Core Ultra ห้า แรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับ แต่ตัวที่ผมนำมาแนะนำกันเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ จะเป็นตัวสเปคที่เหนือชั้นกว่านะครับ เป็น Core Ultra เจ็ด ซี พี ยู แรงกว่า การ์ดจอ On Chip Intel Arc ก็ดีกว่านะครับ แรม สามสิบสอง แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ด้วย อืม มันจะมีความต่างนะ บางคนเห็นแล้ว เอ้ย ทำไมราคาไม่เหมือนกัน แล้วก็หน้าจออีก หน้าจอตัวนี้ก็เป็นแบบ ไอ พี เอส อืม หกสิบ เฮิร์ตซ์ ขอบเขตสีก็ เอส อาร์ จี บี ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ เรียกว่ามันเป็นการลดทอนสเปคหลายอย่างเหมือนกัน กับราคา สี่หมื่นสองพัน เนาะ แต่ถ้าเป็นตัว สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบจัดเต็มเรื่องของตัวสเปคนะครับ อ่ะ พามาดูสเปคแบบละเอียดกันก่อนดีกว่า เอา เอ่อ เรียกว่ารุ่นที่ขายไทยนะครับ Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี ก็เป็น ซี พี ยู Generation ใหม่ล่าสุดนะครับ แน่นอนตัวนี้ก็เป็น เอ ไอ พี ซี ด้วย เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้ก็มี เอ็น พี ยู แล้วก็เป็น Copilot Plus พี ซี ด้วย เพราะว่าผ่านมาตรฐานของตัว Microsoft เขา เป็น Intel EVO Edition ด้วย เรียกว่าครบถ้วนแล้วก็จัดเต็มเลยแหละนะครับ ความแรงความล้ำ แบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ การ์ดจอ Intel Arc ตัวใหม่ หนึ่งสี่ศูนย์ วี ก็แรงกว่าเดิมนะ เรียกว่าก็น้องๆการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ แหละในการใช้งานสามมิติหรือว่าในการเล่นเกมออนไลน์นะครับ แรม สามสิบสอง on board มาเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ on board ดิ ถ้าให้พูดตรงๆเนี่ย พูดตามตรงเนี่ยจะเป็น on package ก็คือมันอยู่ใน ซี พี ยู เลย อยู่ใน System on chip เขานะครับ อืม อาจจะ เอ็ม โอ วี เนี่ยย่อมาจาก Memory on Processor นะ ก็คล้ายๆกัน meaning คล้ายๆกัน ฉะนั้นแล้วบัสมันจะสูงมากเลย แปดห้าสามสาม เมกะเฮิรตซ์เนี่ย เอส เอส ดี นะครับ เป็น Gen สี่ หนึ่ง เทราไบต์ เป็นแบบ สองสองสี่สอง ก็คือตัวตัวสั้นนะ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว สองจุดแปด เค สองแปดแปดศูนย์ คูณ หนึ่งแปดศูนย์ พิกเซล เป็น OLED สว่างสุด หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย nit สว่างแบบสู้แสง ใช้งาน outdoor สบายๆเลยนะครับ ผิวแบบผิวกระจก มีป้องกันรอยนิ้วมือด้วย พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ รองรับพวก Dolby Vision อย่างแน่นอนนะครับ อื่นๆ อ่า Windows สิบเอ็ด Home นะครับ Office แท้มีมาให้เลย สองพันยี่สิบสี่ Word Excel PowerPoint นะครับ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสี่ น้ำหนัก หนึ่งจุดสามแปด กิโลกรัม ความบาง สิบห้าจุดสี่ห้า มิลลิเมตร ค่อนข้างบางมาก แล้วก็รับประกันแบบ สาม ปี Premium Care ก็คือ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับ เพื่อนๆ คนสนใจก็สามารถไปตามก็ได้ ตามที่ผมแปะลิงก์ Affiliate กันไว้แล้วนะ อ่า หรือว่าถ้าใครจะซื้อไหนตามสะดวกก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็นั่นแหละ สี่ เดือน สี่ นะ ใส่ตะกร้ากันได้เลยนะครับ โอเค อ่า บางที่อาจจะมีการขายราคาที่ต่างกันออกไป ทีนี้ก็แล้วแต่ บางร้านอาจจะมีขายราคาถูกกว่านั้นนะครับ ลองดู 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 มาดูที่ตัวฟีเจอร์กันดีกว่าอ่ะดูที่ตัวดีไซน์ดีกว่า ดีไซน์ ดีไซน์นะครับ ถือว่าเป็น Yoga เอ้ย ผมเผื่อผิดรูป เผื่อผิดอัน ขออภัยนะครับ ต้องอันนี้ เป็น Yoga generation ใหม่นะ ที่ภาษาการดีไซน์มีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย มีโลโก้ Lenovo อยู่ตรงกลางนะครับ ความโค้งความมนก็ดีขึ้นนะ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ทุกชิ้นส่วน part A part B part C ทั้งหมดเลย ฝาหลัง palm rest แล้วก็ด้านล่าง โครงสร้างก็เป็นโลหะแบบพรีเมียมนะครับ สัมผัสคือมันจะต่างจากโลหะรุ่นประหยัดกันแล้วกันนะ แน่นอนมันสามารถพับหน้าจอได้สองศูนย์นะครับ เพราะว่ามันมีสองแกนในการพับนะครับ รองรับการใช้แบบ multi-mode แน่นอนเป็นแล็ปท็อปได้ ฝาหลังเองก็จะมี magnet ในการติดปากกา stylus ด้วย ปากกาเองก็รองรับแรงกด สี่พันเก้าสิบหก ระดับนะครับ เปลี่ยนโหมดได้เป็น Stand Mode นะครับ เป็น Tablet Mode เป็น Tent Mode นะครับ ตามชื่อแหละนะครับว่าเป็น two in one นะครับ ว่าเป็น Multi Mode จริงๆ two in one หมายความว่า นอกเหนือจากการที่เป็นโน้ตบุ๊กปกติแล้วเนาะ ก็ยังสามารถใช้ได้หลากหลายด้วยนั่นเองครับ แต่รวมกันแล้วคือมี สี่ โหมด ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย มันก็จะมีโน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบ Yoga Yoga Book ใช่ไหม ที่มันใช้งานได้หลายโหมดมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบครันประมาณนึงแหละนะครับ พอร์ตพวก Thunderbolt สี่ นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้นะครับ ยู เอส บี Type A มีมาให้ Micro เอส ดี Card Reader แล้วก็ปุ่ม Power เนี่ยจะอยู่ด้านข้างตามสไตล์ของ Yoga Series นะครับ ลำโพงแบบ สี่ ตัว มีบริเวณด้านข้างคีย์บอร์ด สอง แล้วก็ด้านล่างอีก สอง ซึ่งแน่นอนเสียงดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปแบบชัดเจน เสียงกลาง เสียงแหลม เสียงทุ้มเนี่ยมีมิติ มีไว้ที่ดีในการดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตนะครับ แน่นอนมันเป็นโน้ตบุ๊กกลุ่มพรีเมียมเนาะ ฉะนั้นแล้วอะไรที่มันเหนือชั้นกว่า เขาจะใส่หมดเลย วัสดุภายนอก หน้าจอ ลำโพง คีย์บอร์ด ก็เช่นกัน ในการกดเนี่ย ก็จะรู้สึกดีกว่า แม้ว่าหน้าตา layout เนี่ยมันจะเหมือนเหมือนหรือว่าคล้ายๆกัน แต่ยังไงซะก็ต้องบอกเลยว่า ถ้าเทียบเคียงแล้วกันเนาะ IdeaPad กับ Yoga Yoga เนี่ยก็จะมีการตอบสนองดีกว่าอยู่แล้วนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดสีขาว เปิดปิดได้นะครับ มีปุ่ม Copilot มาให้ Touchpad ขนาดใหญ่ แล้วก็ที่ผมชอบเลยไฮไลท์ของเขาเนาะก็คือตัวเว็บแคม เว็บแคมเนี่ยสมกับเป็นโน้ตบุ๊กกลุ่มแบบตัว high อ่ะ ห้าล้านพิกเซล คมชัดเลยนะครับ แล้วก็ยังรองรับในการนำ เอ ไอ เนี่ยในการนำ เอ็น พี ยู นะครับ Neural Processing Unit เนี่ยที่อยู่ในชิปนะ มาช่วยประมวลผลด้วยทำให้ภาพคมชัดขึ้น ลดน้อยลงนะครับ หรือว่าในการจัดแสงต่างๆเนี่ยผ่านทางตัวฟีเจอร์ Copilot plus พี ซี เนี่ยก็จะดีกว่าเดิม Windows Studio Effect นั่นเอง มี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้าได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่จัดเต็มแหละเรื่องของตัวฟีเจอร์ซึ่งก็เหมาะกับคนที่หลากหลาย อาจจะเป็นกลุ่มคนทำงานก็ได้นะครับ ที่ต้องการโน้ตบุ๊กแบบจอทัชสกรีน present งาน จดบันทึกได้ วาดรูปได้ หรือจะเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ได้ นี่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นกลุ่มแบบมีกำลังซื้อหน่อยเนาะ เพราะว่าปกติแล้ว ผมว่าส่วนมากแล้วกัน อาจจะไม่ได้ซื้อโน้ตบุ๊กที่ราคาสูงมากให้กับลูกหลานใช่ไหม แต่เข้าใจว่าบางคนอาจจะมีกำลังถึงก็อาจจะซื้อตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวนี้ก็คือจบเลยสำหรับการเป็นโน้ตบุ๊กแบบจอทัชสกรีนได้นะครับ ส่วนอื่นๆ ผมพามาดูตัวฟีเจอร์ที่เขาเล่าให้ฟังแบบเร็วๆกันแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบ วัตต์อาวสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน ผมว่าเป็นสิบชั่วโมงแน่นอนนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟกลับได้เร็วด้วย จอทัชสกรีนได้ นิ้วมือปากกาก็แล้วแต่นะครับ มีในส่วนของตัวจอที่ดีนะครับ เรียกว่าจอเทพไปแหละ ในการใช้งานทุกๆอย่างคือ perfect คอนเทนต์เดียวกัน เปิดบุ๊กเครื่องนี้ภาพสวยกว่า อ่า อย่างนั้นนะ จะใช้ในการเสพงานหรือว่าสร้างงานก็ได้นะครับ Intel Core Ultra อ่า ก็ของดีแหละนะครับ มีในส่วนของตัวฮาร์ดแวร์ที่ดีแล้ว ก็จะมีตัวฟีเจอร์ เอ ไอ Core ด้วย ซึ่งเป็นการที่ทาง Lenovo เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ ทำให้เรื่องของตัวความปลอดภัยการปรับแต่งนะครับ ทุกอย่างคือจะ smooth ยิ่งขึ้นกว่าเดิมในส่วนนี้ชาร์จไฟกลับได้เร็ว แบตเตอรี่ยาวนานนี้ว่าแล้วเนาะนะครับ จับศูนย์ Yoga Pen อันนี้ก็บอกไปแล้ว อืม แล้วก็จากการที่มันเป็น เอ่อ ตัว เอ ไอ พี ซี อะเนาะ นะครับ ก็จะรองรับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้พลัง เอ็น พี ยู เข้ามาได้ด้วย อย่างเช่นตัว Adobe เป็นต้น แล้วก็มีพวกฟีเจอร์ Smart Note นะครับ จดบันทึกเนี่ยอย่างรวดเร็ว ลงหน้าจอนะครับ ซิงก์กับตัว OneNote เปลี่ยนลายมือเป็นตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยนะ Yoga Pen นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับตัว CapCut ได้ด้วยนะ เออ เจ๋งดี เรียกว่าทุกวันนี้ใครเป็นสาย Content Creator ทำงานเนาะ โน้ตบุ๊กกลุ่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาย Content Creator เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เสพงาน มันรองรับการสร้างงานได้ด้วย ตัดต่อวิดีโอ ทำ graphic design แบบมืออาชีพ แบบระดับโลกนะครับ จอ OLED อันนี้ว่าไปแล้วนะครับ คือ perfect แหละ ดีแล้วนะครับ คมชัดลื่นไหล ถนอมสายตา อ่า Lenovo เองเนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์เช่นตัว Premium Suite นะครับ ความหมายก็คือว่าเป็นการรวบรวมนะครับ เรื่องของประสบการณ์ใช้งานที่เป็นพรีเมียม อย่างเช่นคีย์บอร์ดกดลึก หนึ่งจุดห้า นะครับ มีการเคลือบสารเอาไว้ที่มันความทนทานนะครับ มีลำโพง สี่ ตัวรองรับ Dolby Atmos เป็นต้น ความบางความเบา อันนี้ว่าไปแล้วนะครับ ว่ามันบางและเบาแค่ไหน หนึ่งจุดสามแปด กิโลกรัม ก็ถือว่าค่อนข้างบาง เมื่อมองเป็นโน้ตบุ๊กแบบ เอ่อ two in one นะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ Windows ที่เร็วและฉลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา แน่นอนเพราะว่าจากการที่เป็น Copilot plus พี ซี นะครับ ก็จะรองรับตัว เอ ไอ Assist ได้ต่างๆนะครับ แชทบอท หรือว่าในการ Co-Creator สร้างงานได้อย่างแบบมืออาชีพยิ่งขึ้น เราแค่ร่างก็พอ เดี๋ยว เอ ไอ เนี่ยมันเจนขึ้นมาเอง เราสามารถ prompt เข้าไปเพิ่มเติมได้ ในการแปลภาษาอัตโนมัติแบบ Real Time และ Caption นะครับ Recall ในการค้นหาด้วย เอ ไอ เป็นต้น หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ Lenovo เอ ไอ ก็เรียกว่าไม่ใช่แค่ทาง Lenovo เนี่ยนำเสนอโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆออกมาเนาะ แต่ว่ามีการนำเสนอ Solution เอ ไอ ของ Lenovo เองด้วยแหละ พวกแอปพลิเคชันต่างๆ หลายตัวเลย ถ้ามีโอกาสค่อยมารีวิวกันนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อก็มีมาประมาณหนึ่งใช้คำนี้ มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกโน้ตบุ๊กหนาๆหนักๆ แต่ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ถ้าไม่พอก็ไปซื้อ อะแดปเตอร์ Type C ต่ออีกทีหนึ่งกันแล้วกันเนาะ อืม แล้วก็ถ้าใครใช้อุปกรณ์เสริมของตัว Lenovo เองก็ perfect เลย พวกเมาส์ พวกหูฟังไร้สายนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าเป็นสเปคแบบละเอียดเลยนะอันนี้ละเอียด spec sheet เลยแบบตรงรุ่นเลย ตรงรุ่นสุดๆเลยนะครับ เขาก็จงบอกบ่งบอกถึงตัว เอ็น พี ยู เนี่ยนะครับ มันมีชื่อว่า Intel เอ ไอ Boost เนี่ย ความแรง สี่สิบเจ็ด ท็อป ซึ่งก็ถือว่าผ่านมาตรฐานที่เป็น Copilot Plus พี ซี แรม สามสิบสอง นะครับ Memory on Processor อัปเกรดไม่ได้ เอส เอส ดี เป็นตัวสั้น สองสองสี่สอง ถ้าจะเพิ่มความจุก็ต้องถอดของเดิมออกก่อน เว็บแคม ห้า ล้าน แล้วก็มี ไอ อาร์ Camera สแกนใบหน้า อะแดปเตอร์เป็นแบบ หกสิบ วัตต์ Type C ชาร์จเครื่องโน้ตบุ๊กได้ ชาร์จมือถือชาร์จแท็บเล็ตได้ ครับสีสัน Lunar Grey ก็เป็นชื่อสีคู่บุญของ Lenovo เขาแหละนะครับเนี่ยอย่างตัวซอฟต์แวร์เนี่ย Lenovo เอ ไอ Now เนี่ยก็อยากลองเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ มีอะไรบ้างให้เราเล่นกัน หรือว่าช่วยงานเราได้ ประกัน สาม ปี มีความทนทานแบบ Military Standard ด้วยนะครับ ตกกระแทกฝุ่นละออง ความร้อนความชื้นก็ทนหมดเลย เรียกว่าถ้าใครจะซื้อโน้ตบุ๊กพรีเมียม ทู in วัน นะครับ Lenovo Yoga เจ็ด Lenovo Yoga เซเว่น ทู in วัน สิบห้า นะครับ เออ สิบสี่ ขออภัย ก็ได้อยู่นะ แน่นอนก็ณตอนนี้อาจจะมีขายแค่บางร้านก่อน เพราะมันใหม่จัดเลยนะ ผมพยายามหาหลายร้านมาให้ดูแล้ว แต่ว่าก็อาจจะเป็นร้านโน้ตบุ๊กสโตร์หรือว่าร้านอื่นๆ ร้าน Advice เจ บี มาหน้าเหมือนผมยัง search ไม่เจอนะ ผมลอง search เมื่อกี้เนี่ยไม่เจอ แต่คิดว่าเดี๋ยวคงจะทยอยขายตามมาเรื่อยๆนะครับ ณ ตอนนี้เองเนี่ยโน้ตบุ๊กที่เป็นในกลุ่มของ ทู in วัน เนี่ย ตัวเลือกเนี่ย ก็มีมาประมาณหนึ่งนะ อ่ะ Lenovo Yoga เจ็ด นะครับ เอช พี OmniBook Flip นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม เอส ไอ ก็จะเป็น Summit สิบหก เอ ไอ อ่า ก็จะมีไซส์ทั้งแบบ สิบสี่ แล้วก็ สิบหก เป็นหลักแหละ Acer มีไหม Acer ไม่มี Acer ไม่มี พูดถึงตัวตัวกลุ่มพรีเมียมนะ กลุ่มทำงานพรีเมียมไม่มี ASUS ก็จะเป็น VivoBook Flip สิบสี่ ราคาก็ สี่หมื่น บาทนะ ผมจำไม่ผิดก็เทียบเคียงกันได้ แต่ผมว่ายังไม่ใช่ มันต้องเป็น ZenBook Flip นะ แต่ว่าณตอนนี้ไม่มีมา พูดถึงสเปคใหม่ๆฉะนั้นเท่านั้นนะครับ ที่เป็น Core Ultra สองร้อย วี อะไรอย่างเงี้ย มีไหมเอ่ย พยายามเรื่องอยู่ Dell ไม่มีนะครับ อืม น่าจะประมาณนี้แหละ ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ Lenovo Yoga 7i two in one นะครับ ก็จบไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามกันมา สำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ